มื้อนี้อั่น
โชคดีมือ
เอ้ยสิว่าคุย
มีคนมา
คุยเรื่องตำบักหุ่งนี่แม่
มีคนมาตำบักหุ่งสู่กินได้มื้อนี้ แม่นม
ปานเพิ่นเปิดโตตำบักหุ่งติเปิดโตปลาแดก
เพิ่นสิเปิดร้านขายตำบักหุ่งว่าซั่นเพิ่นว่าก็แม่พิมพ์
กับปลาแดกบองมื้อนี้จ้าเด้อเอฟ
เปิดโตปลาแดกบองบ่เฮ้ย
ซี มาเด้อกินน้ำกันจ้า มาหมอมานั่งเหาะ
เปิดโตปลาแดกบองบ่ เอาบักเขือบ่เอาไปบ่หมอ
พาคือเป็นตาแซ่บแท้
เชื่อมานั่งข้าง
สุดฝีมือบ่นี่ สุดฝีมือบ่นี่แม่นมนี่
อันใดจะจัดให้
มันก็สิสุดตัว
เอายำมาคุณนาย
ฮะสุดตัวเนี่ย
สุดแซ่บๆแม่นมเฮ็ดแซ่บอยู่แล้ว
สุดแซ่บ
เอาแม่พิมพ์โจก็บ่เอิ้น เอฟ ซี กินน้ำแน่นี่
เอาเพิ่นคือบ่มาเหรอ
มาเด้อจ้า เอฟ ซี มาเด้อมากินน้ำกันจ้า ตำบักฮุงเกลือนี้ <laughs>
มานี่เฮ้ยอันนี้ น้ำตาลนี่ ขอเกียร์หน่อยๆก็เอามาหลายว่าซั่นที่เพิ่นก็ได้
ๆมาเด้อจ้าอีซีเอ้ยตำหุงย่ามบ่าย
กินน้ำแม่นมเด้อวันนี้แม่นมมาให้โชคให้ลาภพร้อมจ้า
แซ่บ
ให้ลาภพร้อมซึ่งมากินตำบักฮุงตำบักฮุงสู้กินจ้ะ อาหารบ้านเฮาบ้านนอกบ้านนอก มีเทั้ง
ยั่ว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 
มีเทั้งอันนี้พร้อม
อย่างนี้เขาเอิ้นหยังอันนี้
ข้าวต้มคุก
ต้มหัวงอกต้มหัวงอกบ้านเฮา
<laughs> ข้าวต้มหัวงอก
ของมันมันงอกหลายแหละแหมอยู่นี่
ข้าว
ไม่จะงอกทั้งนั้น
งอกก็งอกทั้งผมเด้อจ้า
ไม่ถือเที่ยงตัวอยู่
เป็นไง
ที่จัด
เอาไปตามผลก่อน
แซ่บ
เบิ่งท่ากินโลดจักสิแซ่บบ่แซ่บโมมเขาจังยัดหยังเป็นยัดหยังเขาเด้อ
ปานแปะสะ
ว่าตัวจะเอาอีหยังอีก
ไว้กันห้อยแซ่บด้วยนี่ตำบักหุ่ง
เอามาเอิญแล้ว
ปาน
แล้วก็
แซ่บ
แปะสะ
จังซี่เลยแม่นบ่
กินแล้ว
แซ่บแซ่บเลยจ้ะ
จ้าจ้า เอา
แซ่บหลาย
ทางคุณเกิดแล้วเด้อ นี่มาเอียบ
น้ำผุนคือบ่พากันนั่งให้แหน่สมาคม
อืม ไปเด้อข้างขุนแมงวันลงก่อน
แม่น้องปุ๋ยแซ่บบ่แม่น้องปุ๋ยเสียมเสียมกันมันก็เสียมคำใหญ่ๆกันน่ะ
แซ่บจ้า เดี๋ยวนอกคำใหญ่แบบ
อืม
เลือกธนาคารกดเข้าไป
แซ่บ
เลือกเป็นธนาคารอะไรนะ
มาขีดจานบ่แม่นตำบักหุ่งก็
กสิกร
แซ่บ
หมายเลข
มันเนาะ
อืม
มันเผ็ดหลายมันสิกินบ่ได้เนาะจ้ะ
แซ่บ
เอาแม่นมคือว่าสิมาบอกอัน โชคคือว่าอันฝันได้เลขแล้วเมื่อคืนนี้
วันใดแล้ว
อืม นักตัวใดบานฝัน
เพราะว่า บ่ทันได้บอก เอฟ ซี หรอกกินข้าวอิ่มก่อน
อืม
ผู้กิน
เอาผู้กินกินไป
ดีแต่ละคลิปนี่น่ะ
วันนี้แม่พิมพ์แซ่บแซ่บมาเด้อเอฟ
บรรยากาศดีดี
ซี เด้อมาเด้อแม่กองแม่เฮาอยู่อัน เมืองนอกอยู่กรุงเทพเด้อจ้ะ เพื่อนฝูงมาสังสรรค์ตำบักหุ่งจ้ะ
นัดนัดกันแบบบ่รู้โตแม่นบ่นี่มื้อนี้
แม่น จักสิหาอิหยังเลี้ยงเพิ่นก็เลยได้จังซี่ล่ะจ้ะ
ข้อยว่าที่แรกก็ว่าสิเอาปลาแดกแล้วประจำโลด
บ้าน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 
เตรียมประเดี๋ยวมากเลยเด้อฟัง
ปิ้งตัวใหญ่
อาหารเที่ยงจ้ะ
แซ่บอยู่
บ้านๆแล้วมันเป็นผัก
พวกได้บ้านบ้านมีบ่
โกนี่บ่เผ็ดเท่า
บ่
เทลงใส่กันแล้วนะโคนี่บ่เผ็ด โคนั้นมันเผ็ด
กินให้แซ่บๆเด้อมื้อนี้กินแล้วจะได้โศกได้หมาน
เพื่อนมาทางหัวเขาจิ้มข้ามไงอีก
เอาควรใส่กันเลยค่ะ
ทางผู้ดังสันคนจิ้มข้ามไงกับยังไข่นะ
ผู้ผู้กินก็กินผู้ขี้งานก็ขี้งานว่าจะมันงานเขาหลายคักเนาะ
บ่บาดบ่ไหว
นี่แหละ มีแต่สิรวยไปนำกันละเทิง เอฟ ซี เทิงอันแอดมิน เพราะว่ามีแต่อีหยังดีๆจะเข้ามาหาเฮาทุกคนแหละ
เข้าใจดีแล้ว
เอากินกินมะม่วงบ่นี่
อันนี้ม่วงยัง
มะม่วงอิหยังล่ะ
อืมให้หนึ่งโลนลงมาแล้ว
มองเขียวเสวย
เกี๊ยวเสวยทั้งฟ้าละ
จังนั้นมันก็ล่นใส่หัวเฮานี่นะ หัวหัวยังแสบ
ไม่เช็คที่ละช่องมันได้หอนมันเลขมัน
มาเด้อจ้าแซ่บแซ่บแซ่บ
ติดยาคักเนาะ
แซ่บคือกินข้ามหน่อยแท้
เออของแต่มันตรง
กินข้ามใหญ่ถึงไม่พิมพ์
พิมพ์แซ่บเนาะมีหมูเฮ็ดให้กินเนาะมื้อ
เพราะว่าเพิ่นปลื้มเพิ่นมีน้องสาวเพิ่นมาหามื้อนี้นี่
เทิงน้องเทิงหมู่เทิงเพื่อน
เออโคกนี้แซ่บบ้านๆโคกที่แรกนี่โอ
อืมของนี่แซ่บ้
ยปวดโพ จืดจาดขนาดเลยเฮ้ย โคกนี่เด็กๆ
เด็กๆของแม่พิมพ์แล้วกันเด็กๆกันมันต้อง
อืม
โพธิโพคุณ
โคกนั่นของโต
แม่น
จืดจาด
โอ้ย เอฟ ซี สิบ่น้ำไล่เฮียน้ำเบิดสุขุสุคนสะบ่นอบานนี่เนาะ
ครับ
อ่ามามื้อนี้ก็สิได้โศกได้ลาบน้ำกันกับ เดี๋ยวกินตำมะฮุ่งแล้วอันแม่นมมันสิบอก เลขเพิ่นไปเอามาแล้วอยู่หม่องพวงมาลัยหลายๆหม่องแม่นม โดยอย่าอักเอาผู้เดียวเด้
เอฟ ซีถ่ายอยู่เลยจ้ะ
อ เอฟ ซี ก็ถามอยู่ท่าสิได้ยามใดน้อซั่น
ถ่ายแม่นมถ่ายแม่นมแม่นมสิมาให้แล้วล่ะ
ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากได้นะครับได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชค ช่องหนึงกับช่องแม่พิมพ์พารวย ผู้ใดเบิ่งก็สิได้รวยๆไปน้ำกัน โศกๆมันๆไปน้ำกันจ้ะ
เด้อแม่นมจะให้ตัว ดี เอฟ ซี เด้อจ้ะ แม่นมเฮียเพิ่นฝันว่าติจ้ะ
จ้านี่เลขฝันเพิ่น
เพิ่นฝันว่าจังใดเว้าสู่ฟังแหน่
เพิ่นฝัน
เพิ่นฝันว่าจังใดพ่อโตง
เพิ่นฝันว่าเพิ่นมีคนมาบอก ว่างวดนี้เลขมันจะออก
สองแสน สองแสนหาที่นี่
งวดนี้เลขจะออกเก้าสี่แปดว่าซั่น
อันนี้มันสวยนะ
แต่ว่า
อืม
มัน
ทุกงวดสิมีคนมาสะกิดบอกให้ไปซื้อไปซื้อเลขตัวนี้ได้มันจะออกตัวนี้ เพิ่นมาจังซี่แต่ว่างวดนี้บ่ได้สะกิดออกแต่ว่ามาย่างมาบอกว่า
รับกินเอารับกิน
เลขสิออกเก้าสี่แปดว่าซั่น
ค่ะ
เออ
วันนี้ไม่ไม่สูน
นั่นน่ะ
สองแสน
กะ
อาจารย์พัน confirm แล้ว
ลอง นั่นเบิ่ง
เฮียหมองพวงมาลัยหลายๆเนี่ยแม่นบ่จ้ะหมองหมองโพ้นจอมปลวกเฮาเนาะพ่อตรงเนาะ
ลอง แมน แมน
จ้า
แมน
นี่ละ เพิ่น
มาสะกิดบอกแล้วว่าซั่นอ้าย
เออเพิ่นมาสะกิดบอกแต่ว่าเลขฝันงวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันคือกันล่ะฝันแบบนี้ล่ะก่อนเพิ่นไปเอาเลขน่ะ
จ้ะ
เพิ่นก็ฝันที่ว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเอาอั่นมีคนไปบอกให้เพิ่นกดเงิน
จ้ะ
อยู่ตู้ เอ ที เอ็ม บาดนี้อั่น เอาจานไปห้องใต้ เอ ที เอ็ม น่ะ
จ้ะ
เพิ่นก็ว่าว่าอยู่ หล่นออกมาน่ะบ่มีเงิน แต่ว่ามีแต่ตัวเลข
จ้ะ
ตัวเลขสองศูนย์ห้า อันนี้เพิ่นก็ฝันคือกัน
อืม
ตอนนี้เพิ่นก็ฝันก่อน
จ้ะ
เพิ่นก็ได้มาตามนี่ล่ะ
เลขสิออกตัวนี้ล่ะเพิ่นว่าแม่นบ่จ้ะมาบอกกัน
อืมอืม
อืม เอฟ ซี มักก็ซื้อนำเฮียเด้อนำแม่หนมนำพ่อ
อืม
แต่ว่าเพิ่นซื้อเพิ่นวิ่ง
ตรงนี่ล่ะจ้ะ แสดงว่าผู้เก่าน่ะเนาะมาบอกแม่หนมเนาะ
แม่นผู้เก่าค่ะ
งวดนี้เพิ่นว่า
มาฝันมาบอกแล้ว
เพิ่นฝันเพิ่นมาสะกิดบอกแต่ว่าบ่ทันได้ไป
บ่แปลก
เพิ่นว่ามาสอง
คันไปได้ตัวนี้ก็สิโทรมาย้ำกับแม่พิมพ์อีกดอก
ไปซื้อมาไปซื้อมัน
แม่นจ้ะจ้ะเดี๋ยวแม่
แกเรียก
จ้า
พิมพ์จะตามข่าวอยู่ดอก
จ้า
บ่แม่นหรอกก็คือเอาไว้
จ้ะเก้าสี่แปด
อันนี้อันนี้เอาเลขฝันมาให้
อืม
เลขฝันเรา
ก่อนพ่อได้เป็นแนวทาง
เกิดมาถึงเลข
เพราะว่าเลขฝันเราแม่นนี่เนาะแม่หนมเนาะ
จ้าตัวนี้
สองสามงวดนี่แหละจ้ะ
จ้า
แม่นผู้เก่าตัวมาบอกเนาะแม่เนาะ
อันนี้ไป
แม่นจะเพิ่น
กู้นำเพิ่นเนี่ย
เพิ่นเคยฝันแม่นเพิ่น
สิบสองงวดนี่
ก็เอามาให้ก่อน
เพิ่นถูกทุกงวดทุก
จ้ะ
แต่ว่า
งวดทุกงวดแต่ของเพิ่น
อยู่จอมปลวกนะเดี๋ยวเพิ่นนัดไปเอาวันที่สิบสี่จ้ะ
แต่ว่านี่บ่เคยถูก
เดี๋ยวได้จังใดก็เดี๋ยวสิมาบอก
ก็คือ จั่งซั้นล่ะงวดว่าหั้นซื้อแต่
เอฟ ซี ทั้งหลาย
จ้า
สองศูนย์ห้า
จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่หนุ่ม
แล้ว
จ้
เด้อ
สองตัวบ่ซื้อ
าจ้า
จ้ะ
คันออกสองศูนย์ห้านี่
ค่ะผู้ของมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของทิศแม่พี่มีโชคนะเด้อจ้ะ นี่ก็แม่นม พอโต่งเพิ่นมาส่งข่าวเนาะจ้ะเนาะว่าเฮียเพิ่นฝันแล้วว่าซั่น
อืมเป็นหลักสิบ
ฝันว่าคนมาบอกแล้ว
เออแต่มันยังมีกำไรอยู่นะ
หม่องเก่าที่เพิ่นเคยฝันนั่นล่ะจ้ะ
มันก็เสียวมันเดิน
อืมยังหลายกระแสนะ
ก็สามารถคิดไปได้ว่า
เลขออกตัวนี้เด้อว่าซั่น
เกิดนี่เลย
จ้ะ เอฟ ซี เป็นแนวทางเด้อถ้ามักก็จัดลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้ะ
สิบล้านเลย
แต่ว่าอันหม่องจอมปลวกเพิ่นสิไปขอใกล้ๆมื้อวันที่สิบห้าพุ่นล่ะ
แจ้งนี่ แจ้งนี่ แจ้งนี่ซื้อลอตโต้บ่
แต่เพิ่นมาฝันแล้วแต่เพิ่นฝันแม่นเด้อจ้ะ
เราร่วมเราซื้อเลย
ฝันแม่นเลขฝันมันก็ถูกสุงวดคือกันจ้ะ เก้าสี่แปด
เขาก็มีอันคือกันเขาบ่ได้เขากำหนดไว้ว่าตัวละ
สี่แปดว่าซั่น
บ่เกินสองพันบาท
มักกะจัดไปเด้อจ้ะ
แม่นก็มีแบบออกจากความนนอยู่แล้ว
เออ อืม
สุกๆมันๆทุกคนเด้
ไปซื้อ
ไปฮอดสองพันเขาก็ตัด
อ สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
เติมคนตัวได้มาเนาะมาถึงครึ่งหนึ่ง แต่ครึ่งเดียวนะซื้อไหม
เออนั่นล่ะ นั่นล่ะบัดนี้เวลาเขาถูกมันก็